ขอกล่าวคำถวายมุทิตาจิตสักการะแด่พระอาจารย์หลวงพ่อวิโมกข์ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันดีวันมหามงคล วันครบรอบ ยี่สิบ พรรษาการอุปสมบทของพระอาจารย์หลวงพ่อวิโมกข์เมธิโน พวกเราเหล่าศิษย์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในวาระอันเป็นมงคลครั้งนี้ และขอกราบนมัสการถวายมุทิตาจิตสักการะแด่พระอาจารย์หลวงพ่อวิโมกข์ พ่อแม่ครูอาจารย์พระวิปัสสนาจารย์ ผู้เปี่ยมไปด้วยพระปัญญาธรรมพระเมตตาธรรม และพระกรุณาคุณต่อพวกเราเหล่าศิษย์เสมอมา พระอาจารย์หลวงพ่อวิโมกข์ท่านเป็นต้นแบบของการสอนพระกรรมฐาน รวมถึงกิจการงานทั้งหลาย โดยการกระทำให้เห็นด้วยอิทธิบาทสี่ มีฉันทะวิริยะในกิจทุกสิ่งอย่างที่ท่านกระทำ โดยเฉพาะความพยายามวิริยะอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย เพียรสอนพวกเราที่เป็นเหล่าศิษย์ที่สอนยาก ให้เกิดดวงตาเห็นธรรมแจ่มแจ้งในธรรมอันประเสริฐขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งเป็นต้นแบบของความไม่ประมาทในปัญญา ค้นคว้าหาอุบายต่างๆนานา กุศโลบายธรรมที่ทำให้เห็นและเข้าถึงสภาวะธรรมอันละเอียดปราณีต ท่านสอนให้พวกเราถามตัวเองเสมอ ว่ารู้ไหม ว่ายังมีธรรมอันละเอียดลึกซึ้งกว่านี้อีกพวกเธอทั้งหลาย จงอย่าประมาทในธรรมกันนะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพระอาจารย์หลวงพ่อวิโมกข์ได้เดินทางไปเผยแผ่ธรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศตั้งแต่เอเชีย ยุโรปอเมริกา ออสเตรเลียนิวซีแลนด์อีกทั้งเป็นผู้นำเหล่าศิษยานุศิษย์ไปจาริกแสวงบุญยังสี่สังเวชนียสถานที่ตั้งอยู่ในประเทศอินเดียและเนปาล จนเกิดความเจริญก้าวหน้างอกงามในธรรม ไปในทุกสารทิศ กุศโลบายธรรมอันแยบยลขององค์หลวงพ่อ สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องของธรรมะภาคปฏิบัติ เป็นประโยชน์แก่สาธุชน ผู้สนใจปฏิบัติภาวนาอย่างกว้างขวาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านมีคุณูปการไม่แค่เฉพาะเหล่าศิษยานุศิษย์ แต่ขจรกระจายไปสู่เยาวชนยุวพุทธ สร้างรากฐานที่ถูกต้องดีงามของไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญามาโดยตลอด ท่านเป็นพระนักพัฒนาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรม ทำคุณความดีแก่สังคมประเทศชาติอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย เป็นบุคคลที่น่ายกย่องอย่างที่สุด พวกเราเหล่าศิษย์ขอกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์หลวงพ่อ และขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองปกปักรักษาธาตุขันธ์ขององค์หลวงพ่อ ให้มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรให้แก่พวกเราเหล่าศิษย์ไปนานแสนนาน และเนื่องในวโรกาสอันเป็นมงคลนี้ พวกเราเหล่าศิษย์ขอกราบนมัสการคุณพระศรีรัตนตรัย พ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงปู่กัสสปมุนีเถระ พระอาจารย์ใหญ่แห่งวัดปิปผลิวนาราม และพระอาจารย์หลวงพ่อวิโมกข์ด้วยเสียงเก้า เดี๋ยวเรานะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวกล่าวคำขอขมาพระอาจารย์ตามผมนะครับ มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะทะเมพันเต
ขมะทะเมพันเต
มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะทะเมพันเต
ขมะเมพันเต
มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะทะเมพันเต
ขมะทะเมพันเต
ขอกล่าวขอขมาพระอาจารย์หลวงพ่อวิโมกข์ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอ เรียนท่านให้พร ปีใหม่ แล้วก็พรในวโรกาสอันมงคลนี้ด้วยครับ
ในโอกาสที่เหล่าศิษย์ได้มา มุทิตาจิต ขอขมากรรม ในสิ่งใดที่อาจเคยพลาดพลั้งด้วยกายวาจาใจ ด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตามก็ขอให้ทุกอย่างเป็นอโหสิกรรม เพื่อความสำรวมระวัง เพื่อความ แจ่มแจ้งแทงตลอด มีสติ มีความรู้สึกตัว พิจารณาไตร่ตรอง ทำอันใด ที่เป็นอกุศล เมื่อเราละวางแล้วก็อย่าให้ครอบงำจิตแล้วก็เจริญธรรมในสิ่งที่เป็นกุศลยิ่งขึ้นไป เพื่อความเจริญเพื่อความผาสุกแก่ทุกท่าน ทั้งส่วนตัว ครอบครัวและประเทศชาติสืบไปทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ ต่อต่อจากนี้เดี๋ยวเรียนเชิญพี่แอร์
อืม
เดี๋ยวเรามีอันนี้จะต้องประเคนนะคุณหมุน
อืม ได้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 
เออไปวาง อันนี้มันสำคัญ
อ้าวสาธุ
อ๋อคุณแม่เดี๋ยวเชิญ คุณแม่สุภาพ
เชิญเชิญ คุณแม่ด้วยครับ
อืม อ้าวมา
นี้ มันจะ
เอาฟังตรงนี้ก็ได้อ่ะอ่ะ อ่ะวางตรงนี้
ต้อง เดี๋ยวหลวงพ่อจะจับพานไว้แล้วหลวง
อ่าจับวางแล้วนี่วางบนนี้ อืม
ประเคน
สาธุ อืม ได้ได้สาธุ สาธุ อ่าละแล้วก็ดอกไม้วางตรงนี้ ดอกไม้วางตรงนี้ สาธุอ่ะโยมวางตรงนี้นะ อ้าวสาธุให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ อ่ะมามามา สาธุ อ่า
ใครต้องรีบกลับบ้านเชิญประเคนต่อเลย
อ่าได้สาธุ อายุวัณโณสุขังพลังสาธุ อืม
เอาอันนี้ไป
สาธุ สาธุเอาวางสาธุ อ่า สาธุอายุวันโนสุขังพลังนะ อ่าอ่ามามามา เอาวางนี้ปัจจัย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนจะได้รูปสวยๆนะคะ
สาธุ สาธุอ่า สาธุ
หลวงพ่อคะมีอันนั้นให้หลวงพ่อแจก
อ่า
อันที่เป็น
อ๋อ เห็นละเห็นละเห็นละ
อันนั้นนะคะใช่ค่ะ
อ้าวมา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 
เป็นเป็นหลวงปู่กัสสปะแล้วก็เป็นสร้อยมาจากอินเดีย
อ่าอ่าสาธ
หลวงพ่อกำหนุดก่อนนิดนึง พ่อขวามือก่อนนิดนึงพ่อขวาคืน
กำหนดละ พุทโธธัมโมสังโฆสังโฆธัมโมพุทโธ อืม พุทโธธัมโมสังโฆ สังโฆธัมโมพุทโธ อ่ะวางไว้นี้อ่ะสาธุ สาธุ ธุ อ่ะสาธุ สาธุ อืม อ่ะ อืมสาธุ อืม สาธุ อายุวโนสุขังพลัง
หลวงพ่อคะขอรับขอรับพ่อให้พี่ปูทีนะค่ะ
ได้ได้ อ่า สาธุ สาธุ
ดีละ
สาธุ
มุมไหนก็ได้
อายุวันโนสุขังพลังนะอ่า Happy birthday Happy birthday Happy birthday ละ สาธุ Happy birthday นะ สาธุ Happy birthday สาธุให้มีความสุขความเจริญนะ
ทำบุญให้คุณแม่ด้วยนะคะ
อ่าได้ สาธุเอาวางไว้นี่นะ สาธุ อ่านึกถึงคุณแม่นะ อ่าสาธุอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะสาธุ อ่า
ยังค่ะหลวงพ่อให้มาหนูเลยตาม
อืมอ่า อ่าอนุวโนสุขัง
ยัง แต่ว่าหนูเอา
สาธุ อ่า โอ้ดีสั่งถัง น้ำเพิ่มอีกยี่สิบถัง สบายเลย ทันทัน สั่งเรียบร้อยแล้ว
อันนี้พวงมาลัยว่างเหรอ
อ่าอ่า
โยมโยมมาทานที่กันเหรอ ก็ท่านรับจากมือเรา
อ่า สาธุ อายุวโนสุขังพลัง อ่า อ่ามา อืมสาธุมีความสุขความเจริญนะ
ผมก็ใส่ไม่ได้เหมือนกัน
สาธุ มีความสุขความเจริญนะ
ไม่ไม่ไม่
อ่า
ขาด
ได้ได้ได้สาธุเอาวางบนนี้ อ่าอ่าอโหสิกรรมทุกอย่างนะมีความเจริญมีความผาสุกในความทุกคนทุกท่านเธอ
ได้แล้วค่ะหลวงพ่อ
ได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะ อ่า
ลูกได้แล้วค่ะลูก
น่าได้จ้ะ สาธุ
ยังเหลืออีกพวง
เอามา อ๋อ
หัว ไม่หัวมันโตค่ะต้องหาเส้นยาว
ไม่ใส่
เอารัดข้อมือรัดข้อมือ
ๆยาวๆอะค่ะหลวงพ่อ อันนี้น่าจะได้ อันนี้น่าจะได้
อ่า อืม
ฮัลโหล
ยาวๆด้วย
ทำไมพี่ได้แล้วเหรอ
ไม่ ได้ครับ อ๋อนะอันนั้นก็ได้ครับหลวง
หลวงพ่อหนูหัวโตใส่ไม่ลงอ่ะ อ้าว หลวงพ่อหนูหัวโตอ่ะ หนูใส่ไม่ลงเลยหลวงพ่อ
ลงแล้ว
หลวงพ่อโยมขอหมดแล้วเหรอเจ้าคะ
มีมี
อันนี้มันสั้นโยมไม่สามารถ
อันนี้ก็สั้นกว่า
ถ้าถ้าลงให้โยมมาแล้วเดี๋ยวโยมจะ
อันนี้สั้นกว่า
หัวโตใส่ไม่ได้
รู้สึกสีนี้สีนี้จะเป็นสั้นกว่า ถ้าสีเข้มสั้นกว่าเดี๋ยว
ไม่ใส่ไม่ได้หลวงพ่อ
อ่าเดี๋ยวค่อยหาใหม่นะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูหัวโต แต่รับพุทธคุณได้ค่ะหลวงพ่อ
สาธุ
นี่นี่อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้วัดแล้ว
อ้าวอ้าว
ใหญ่กว่าหน่อยนึง
ไม่ได้ยัดขาดเชื่อหนูหัวหนูโต
จริงเปล่า
อ่า
ขนาดเครื่องแบบหนูยังไม่ได้เลยหลวงพ่อเดี๋ยวหนูเอามาใส่เป็นอันนี้แทน
อ่าได้ได้สาธุ อ่าได้ได้ได้
เออใช่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ
ไม่ได้
ลงไปก็จะติดหู
อ่า
เดี๋ยว
อ่ะคืนคืนคืน
อ่าไม่เป็นไร คืนไปก่อน
อ่ะงั้นหนูคืนไปด้วยก็ได้
สาธุ
หนูไม่ได้เหมือนกันหัว
อ่าไว้นี่ เดี๋ยวจะอ่ารับก่อนรับก่อน
อ๋อใช่ใช่ รับพรก่อนแล้วกันงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอเนจีกระจาย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปมาวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาโสยะถามณิโชติรโสยะถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาศาตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสะนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพาลังมีความสุขความเจริญทุกคนนะสาธุ